สำหรับ การมาร่วมทริปครั้งนี้ก็รู้สึกว่าบริษัท Billion คือจัดการได้ทุกอย่างได้ดีมาก ก็คือทั้งดูแลแล้วก็ทั้งตลอดทริปมีอาหาร มีขนม มีน้ำให้ แล้วก็ดูแลดีมากเลยค่ะ ว่าแบบอยากได้อะไรหรือขาดเหลืออะไรก็คือจัดให้หมดเลย
ค่ะ พวกเรานะคะมาจากบริษัท Sumitomo Mitsui Auto Leasing Thailand นะคะ ค่ะสำหรับเก๋นะคะ ความประทับใจนะคะก็คืออ่าพี่ๆ staff อะค่ะให้การ support ดูแลเป็นอย่างดีมากๆค่ะ แล้วก็กิจกรรมก็มีรูปแบบ อ่าเหมาะสมค่ะ ให้ทุกคนสามารถร่วมสนุกกันได้
ที่พักดีมากค่ะ สวยมาก แล้วก็ห้องใหญ่มากค่ะ แล้ววิวนี้ที่พักอะค่ะ ก็จะเป็นแบบวิวแม่น้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าจากที่แบบคุย ๆ กับพี่ ๆ หลาย ๆ คนเขาก็ชอบ เพราะว่ามันแบบร่มรื่นมาก
ค่ะ ก็ enjoy สุด ๆ เลยค่ะ เครื่องดื่ม ดนตรี ทุกอย่างคือแบบ perfect เลยค่ะ
สำหรับ การมาร่วมทริปครั้งนี้ก็รู้สึกว่าบริษัท Billion คือจัดการได้ทุกอย่างได้ดีมาก ก็คือทั้งดูแลแล้วก็ทั้งตลอดทริปมีอาหาร มีขนม มีน้ำให้ แล้วก็ดูแลดีมากเลยค่ะ ว่าแบบอยากได้อะไรหรือขาดเหลืออะไรก็คือจัดให้หมดเลย สำหรับวันนี้คืออยากไปเชียงใหม่ค่ะ
ภูเก็ตเขาก็ไปกันมาแล้วเนาะ อันนี้ก็เขาใหญ่ไปแล้ว
ใช่
อ่าเป็นภาคเหนือเหมือนกันนะ
ภาคเหนือเช่นกันค่ะ